แม่ หนูอยากได้กระบอกน้ำแบบพี่เขา
หนูอยากได้เหรอลูก เอางี้ไหม ถ้าหนูสอบได้ที่ดีๆเนี่ย เดี๋ยวแม่ซื้อให้เป็นของขวัญนะ
โอเคค่ะ
กลับบ้านกัน
แม่คะ หนูสอบได้ที่2ของห้อง แม่บอกว่าจะพาหนูไปซื้อกระบอกน้ำแบบพี่คนนั้น
ก็บอกน้ำอะไรลูก
ก็แม่สัญญากับหนูแล้วไงคะ ว่าถ้าหนูสอบได้คะแนนดีๆ แม่จะพาหนูไปซื้อกระบอกน้ำ
โอ้ยโอ้ยแคนดี้ ตอนนั้นแม่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละลูก หนูจริงจังทำไมล่ะ ไว้คราวหน้าแม่ขอให้ซื้อให้ปะ ไปเลยลูก แคนดี้ลูก แม่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
แม่คะ หนูอยากออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆ
เฮ้ย ไม่ได้หรอก แม่ไม่ให้ออก
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
งั้นหนูไปทำการบ้านให้เสร็จก่อนปะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นเนาะ
โอเคค่ะ เย้ แม่คะ หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว แสดงว่าหนูออกไปเล่นข้างนอกได้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยแคนดี้ แม่ก็พูดไปงั้นแหละลูก ไว้วันหลังเนาะ
แม่คะ แต่แม่บอกหนูแล้วไง ว่าถ้าหนูทำการบ้านเสร็จแม่จะให้หนูออกไปเล่นข้างนอก
แคนดี้ลูก นี่มันเย็นแล้วอะแคนดี้จะออกไปเล่นกับใคร อย่าดื้อได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวนอนได้แล้วค่ะ
แม่ หนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่อะ
อืม ถ้าแคนดี้สอบได้เนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อให้
จริงเหรอคะ
อืม แคนดี้
แม่ หนูสอบได้แล้วค่ะ แม่บอกว่าถ้าหนูสอบได้แล้ว แม่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูใช่ไหม
แม่ก็พูดไปงั้นเองแหละ แกจะได้มีกำลังใจสอบได้ไงล่ะ เรื่องโทรศัพท์อะเอาไว้คุยทีหลังก็แล้วกัน
นี่แม่กำลังจะผิดสัญญากับหนูใช่ปะ
ถ้าแกโตแล้วหาเงินเองได้เนี่ย แกจะเข้าใจฉันเองแหละ
ขอเชิญคุณพรสวรรค์เข้ามาสัมภาษณ์งานนะครับ
ค่ะ
แคนดี้ ลูกต้องตั้งใจสอบสัมภาษณ์ให้ได้เลยนะ พ่อแกก็ไม่อยู่แล้วอ่ะที่บ้านเราก็เป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าแกได้งานนี้นะ จะได้มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัวไง
ค่ะแม่ หนูสัญญาค่ะ หนูเข้าไปแล้วนะคะ
เอาคุณคะลูก แคนดี้เป็นยังไงบ้างอะผลสัมภาษณ์อะเป็นไงบ้าง ฮะ
ไม่รู้อะแม่ ตอนที่เขาพูดอะไรหนูไม่ได้ฟังอะหนูนั่งหลับอะ
แต่ลูกสัญญากับแม่แล้วนะ
แล้วไงอะคะ ที่ผ่านมาที่แม่เคยให้สัญญากับหนูอะแม่เคยทำได้ด้วยหรอ หนูก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแม่เชื่อจริงๆ